สวัสดีครับ กินแซบกับลูกเกษตรนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตฟักทองนะครับ หลังจากที่พายุนะครับ พายุ เข้ามาทางภาคเหนือนะครับ ก็ ฟักทองก็ เป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่พายุเข้ามาช่วงนี้นะครับทำให้ฝนตกนะครับ ฝนตกเราไปดูกันว่า ฟักทองเราที่เราปลูกไว้ สวยๆผลกระทบ หลังจากที่พายุเข้าเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ ครับผม หลังจากที่พายุเข้านะครับ เมื่อวานนี้ ฝนตกนะครับ ฝนตกตอนกลางคืนนะครับ ฝนตกตอนกลางคืนช่วง1 ทุ่มนะครับ1 ทุ่ม ฟักทองเราก็ ผลกระทบ ก็ไม่มากนะครับ ผลกระทบก็ไม่มาก เพราะว่า ลูกเห็บไม่ได้ตกนะครับ ลูกเห็บไม่ได้ตก แล้วก็ลมก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นฝนมากกว่านะครับ ฝนตกแรงนะครับ ฝนตกแรง ก็ เนี่ยครับ ยอดจากที่ว่าสวยๆนะครับ ก็จะ ตอนนี้ก็ จับไปด้วยโคลนนะครับ โคลน นะครับ ก็จะทำให้ยอดดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ จะดูเป็นดินนะครับ ดินหรือโคลนกระเด็นใส่นะครับ ใบเขาหรือว่ายอดเขา ก็ ส่วนเรื่องลมนะครับ ลมก็ที่ว่าพัด ต้นเขานะครับ ลมก็ไม่แรงนะครับ ลมก็พอดีพอดีนะครับ ลมก็ไม่แรง ถ้าลมแรงนี้ต้นเขาก็ จะ ปิ้นนะครับ จะปิ้นหรือว่าจะกลับ จะนอนนะครับ นี่ครับ ถ้าลมแรงนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะ แบบนี้ แต่ว่านี้ก็ ลมไม่แรงเท่าไหร่นะครับ ลมไม่แรงเท่าไหร่ ครับ ก็ยอดเขาหรือว่า เถาของเขาที่ทอดออกมานะครับ ก็ไม่ล้มนะครับ ไม่ล้ม ต้นเขาก็ไม่ล้มนะครับ ก็น้อยนะครับ น้อย ส่วนน้อยที่จะล้มนะครับ ส่วนน้อยที่จะล้ม ก็ผลกระทบก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าลูกเห็บก็ไม่ตกนะครับ ลูกเห็บก็ไม่ตก ส่วนมากก็จะเป็น ดินที่กระเด็นไปจับตรงยอดเขานะครับ จับตรงยอดเขา ครับผม ช่วงนี้ก็ยังพ่นยาไม่ได้ครับเพราะว่า พายุเข้านะครับ หลังจากที่พายุออกหลังวันที่10ก็น่าจะพ่นฮอร์โมนพ่นยาแก้เพี้ย พวก เพี้ยไฟอะไรเงี้ยครับ ใบหงิกใบงอนะครับแต่ช่วงนี้ก็ พ่นไม่ได้ครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ลมด้วยนะครับลมเวลาพ่นก็ยาก็ปลิว ไปตามอากาศหมดนะครับก็หลังจากที่พายุออกนะครับผมถึงจะมาพ่นฮอร์โมนนะครับพ่นฮอร์โมนกับ ยาเพลี้ยไฟนะครับเพราะว่า หลังจากก่อนหน้านั้นที่ ผมรดน้ำนะครับก่อนหน้านั้นที่จะพายุเข้าผมก็รดน้ำใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ ก็เหลือแต่พ่นยานะครับพ่นยา ฝั่งทางนี้ก็เนี่ยครับลม ก็มีนะครับแต่ว่าไม่แรงเท่าไหร่นะครับดูจากยอดที่ เขาทอดยอดออกไปนะครับก็ไม่ได้ล้มไม่ได้ ส่งผลกระทบอะไรมากมายนะครับ ลูกเห็บถ้าลูกเห็บตกนี่ ก็จะเสียหายเยอะแต่ว่าตอนนี้ก็ลูกเห็บไม่ตกนะครับมีแต่ฝนนะครับมีแต่ฝนฝนเนี่ยทำให้ชุ่มชื้นนะครับชุ่มได้เยอะเลยครับ ชุ่มเยอะเลย ถือว่าฝนตกได้สวยนะครับ ฝนตกได้สวยไม่ลม ไม่มีลูกเห็บฟ้าก็ไม่ร้องนะครับ ก็ไม่ส่งผลกระทบ ต่อ ฟักทองเราเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นผลดีนะครับผลดีซะมากกว่าเพราะว่าทำให้ดินชุ่มนะครับทำให้ดินชุ่ม ครับผม ก็ อัปเดตนะครับฟักทอง หลังจากที่พายุเข้านะครับ หลังจากที่พายุเข้า ก็ไม่ได้เสียหายมากมายนะครับไม่ได้เสียหาย ก็มีแต่ ประโยชน์นะครับเพราะว่าฝนตกนี่ ทำให้ดินชุ่มนะครับทำให้ดินชุ่ม ทำให้ดินชุ่ม แต่ก็มีนิดหน่อยนะครับยอดที่เขา ดินเขากระเด็นใส่นะครับดินเขากระเด็นใส่จะทำให้ยอดเขาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ก็หลังจากที่พายุออกไปแล้วนะครับหลังที่จะพายุออกไปแล้วก็คงจะกลับมาสู่ปกตินะครับปกติ ยอดเขาก็จะทอดยอดออกมาสวยเหมือนเดิมนะครับ ได้ทั้งเพราะว่าเราใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับเพราะฝนมาตกซ้ำอีกก็ รากเขาก็จะได้กินปุ๋ยเต็มที่นะครับไปบำรุงเต็มที่ ครับผม ก็คลิปนี้ก็เอาไว้สั้นๆก่อนครับ เพราะว่าผมก็มาอัปเดตฟักทองหลังจากที่พายุเข้าภาคเหนือนะครับ ก็ฟักทองแล้วก็โอเคครับ ไม่เสียหายมากมายนะครับ เสียหายมากมายก็นิดหน่อยนะครับ นิดหน่อย ครับผมก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาชมกินแซบกับลูกเกษตรนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ